สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาดนตรีนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเกี่ยวกับการขับร้องเพลงนะคะ ให้เด็กๆดูในหนังสือนะคะ ในหน้าที่ สามสิบสอง สามสิบสาม นะคะ ซึ่งหลักการการร้องเพลงเราก็ได้ทราบกันไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้นำเพลงมาให้เด็กๆฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงการออกกำลังกาย เพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าว เพลงโดเรมีฟานะคะ ซึ่งสามเพลงนี้ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน มีความช้า ความเร็ว ปานกลาง แล้วก็ความเร็วนะคะ ซึ่งเพลงก็จะแบ่งออก แต่ละเพลงนะคะ ก็จะแบ่งออกที่ความเร็วของเพลงนะคะ แตกต่างกันไปนะคะเดี๋ยวมาลองดูเพลงกันดูบ้างนะคะ ว่าเพลงเราจะเป็นยังไงอันนี้ก็จะมีลักษณะทำนองที่ช้านะคะลักษณะเพลงเบื้องต้นของเพลงออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีลักษณะทำนองที่ช้านะคะ เราลองมาขยับจังหวะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ในทำนองเพลงที่มีลักษณะปานกลางนะคะ จังหวะที่ปานกลางนิดนึง ชื่อเพลงว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ เด็กๆร้องไปด้วยก็ได้นะคะ ดูเนื้อ ในหนังสือหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ เขาก็จะประกอบท่าเต้นไปด้วยนะคะ
เราหวาน ม่วงมาขาม มากร้าวมากลางพืชผล ต่างๆล้วนงามตระการ ในน้ำมีปลา นามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดม สมบูรณ์ การเมืองราคาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย ไพศาล สร้างบ้านแปลงเมืองให้เกียรติไทยลือเลื่องไปทั่วทุกถิ่นฐานจูงวัวไปขายขี่ม้าไปขายปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลา นามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดม สมบูรณ์ การเมืองราคาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย ไพศาล ในน้ำมีปลา นามีข้าวแผ่น
เดี๋ยวเรามาลองขยับจังหวะขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ เพลงนี้เพลงโดเรมีนะคะ ในหน้า สามสิบสาม นะคะ เนื้อร้องมันอาจจะไม่ตรงนะคะ คุณครูก็ได้ลองปรับ นะคะ ให้มีจังหวะที่เร็วขึ้นนะคะ มาลองฟังเพลงนี้กันดูนะคะ อันนี้ก็จะมีจังหวะที่เร็วขึ้นมาจากเพลงเมื่อสักครู่นะคะ เพลงโดเรมีฟานะคะ
โดเรมีมีเรโด โดเรมีมีเรเรโด
เด็กๆร้องไป
โด เรมี
ด้วยก็ได้นะคะ
มีเรโด โดเรมีฮา มาสิมาพวกเรามารวมร้องบรรเลง มาสิมาพวกเรามารวมสนุกคลื่นเพลง มาร้องเพลงอ้าวโดเรมีฟาซอลลาทีเรโด เอายืนตัวตรงเรามาร้องพร้อมกัน เอายืนตัวตรงเรามาร้องดังดังโดเรมีฟาซอลลาทีโด เอายืนตัวตรงเรามาร้องพร้อมกัน เอายืนตัวตรงเรามาร้องดังดังร้องร้องเพลงอ้าวโดเรมีฟาซอลลาทีเรโด โดเรมีมีเรโด โดเรมีมีเรเรโด โดเรมีมีเรโด โดเรมีพา มาสิมาพวกเรามารวมร้องบรรเลง มาสิมาพวกเรามารวมสนุกคลื่นเพลง มาร้องเพลงอ้าวโดเรมีฟาซอลลาทีเรโด
อ้าวนะคะ ในเพลงที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆนั้นนะคะ ก็จะเพลงเป็นเพลงที่มีจังหวะช้า จังหวะปานกลาง แล้วก็จังหวะเร็วนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามเพลงนะคะ ให้เด็กๆดูในหนังสือหน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ ให้เด็กๆทำลงในหนังสือเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองนะคะ ให้เด็กๆลองเลือกเพลงที่ตนเองชอบมานะคะ จากสามเพลงที่เด็กๆฟังไปนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อว่าเด็กๆชอบเพลงอะไรนะคะ เพลงนั้นมีจังหวะช้า จังหวะปานกลาง หรือว่าจังหวะเร็วนะคะ ให้เด็กๆเลือกมาหนึ่งเพลงนะคะ ในข้อที่สอง เขาจะให้เรานะคะ ฟังเพลงเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีหน้า ดีมากหรือดีอะไรอย่างนี้นะคะ ตามคำถามที่เขาถามมา ลองดูนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆตอบคำถาม สำหรับคาบนี้นะคะ เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ มีการบ้านสองข้อใหญ่นะคะ ข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองนะคะ ในหน้าที่สามสิบสี่นะคะ แล้วเจอกันคาบหน้าค่ะ เสร็จแล้วถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะคะ ถ่ายรูปขณะเรียนด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจแล้วก็ให้คะแนนเด็กๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ